ให้เราลวกไป เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ถ้วยคือเก่า <laughs> คันบอกเราว่ามาร้านพิทักษ์เราจำบ่ได้ได้เราบ่ฮู้ได้ พอบ้านข่อยนะ คันว่าไปร้านตะปนไปเลยฮู้เลย <laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาก็มีอันร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆอีกร้านหนึ่งของอำเภอปราสาทมาฝากพี่ฝากน้องเด้มื้อนี้แม่อันดาก็ขออนุญาตแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวพิทักษ์อยู่หน้าโปเกษตรของเฮานั่นเองค่ะพี่น้องถามว่าโปเกษตรอยู่หม่องใดวะติพี่น้อง สมมุติว่าเฮามาจากทางตลาดสดปราสาทมุ่งหน้ามาทางช่องจอมเฮาก็เลยสี่แยกปราสาทสี่แยกไฟแดงปราสาทมาจักหน่อยนึงพอแต่ว่าเลยสี่แยกลงมาแล้วก็สิมีร้านทุเรียนเจนิดอยู่ซ้ายมือเด้อค่ะพี่น้องฝั่งขวามือนั่นก็สิมีร้านปลูกเกษตรเนาะจ้าร้านอ้ายเราก็สิขายอยู่ข้างหน้านี่ล่ะค่ะพี่น้องร้านพิทักษ์นั่นก็สิมีฮอดกาแฟขายพุ่นล่ะค่ะ มีกาแฟเย็นๆมีน้ำปั่นนอกจากนั้นแล้วก็ยังสิมีขนมให้เฮาได้กินอีกเด้อค่ะพี่น้อง
อย่าเขินเด้อพ่อค่ะเด้อ <laughs> หูจักสี่บ่บอกสำเนาะว่าสิทายเนาะ <laughs> คันหูว่าสิเขิน โอ้ยบ่ขี้ลายดอก ถอยถอยแม่ถ่ายคลิปอย่ามาจับ เอ๊ ไปอ่านซิชื่อร้านลุงร้านอะไร
พริกป่นเหรอ
พริกป่น ถั่วป่น
มาม่าน้ำใสหมู
<laughs>
ยำ
ไหนแม่ดูสิ
เขียวแซ่บ
นี่ไง อันนี้ถ้วยจักบาทพอค่ะ
40 บาท
40 บาท กินลงไปกินให้เบิด <laughs> เอามือนั่นแหมสั่งต้มยำเจ้าแม่อ้าย กินจนว่าเหลือน่ะ
หลายปกติ
หลายยังว่าหลายโพด พริกอันนึง ผัวข่อยเราบ่มักข้อไก่ <laughs> เราบ่กิน ไปเฮ็ดจั่งใดหูบ่เอ้ย <laughs> ไปสับใส่กันให้มันเละเบิด <laughs> บ่ให้เห็นคอเราบ่ฮู้เราเลยกิน
ไม่เห็นข้อมาสิ
ความลับแตกมื้อนี้ล่ะ เจ้ายกไปใส่ได้ละบ่อันนั้น อันนั้นคืออิหยัง
อันนั้นมาม่า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ มักหม่องมันเปื่อยนี่ล่ะ มักเหี่ยนบ่ได้มักเนื้อได้มักเหี่ยน อันนี้ก็40 บาทคือกันมาติ
40 บาท
อ้ายมีหยังเว้าบ่ <laughs> มันอยากอายติเนาะร้านเจ้าอยู่ไสเอา
โปรเกษตรโปรเกษตร
โปรเกษตร <laughs> ร้านอยู่โปรเกษตร โกดังเขียวตรงข้ามร้านทุเรียนเจนิด นี่ไงโปรเกษตร ชัยกิจพืชผลค่ะพี่น้อง นี่ฝั่งนี้สิเป็นอันร้านทุเรียนเจนิดเด้อจ้า นี่ทางไปช่องจอม จ้า
ห่วยก็อร่อยแต่
อยากเอาหลายอยู่มันบ่มา <laughs>
เอาละค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ